Birds of a feather, we should stick together.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวการใช้สินค้าจริงของ Bloomboom นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าโยมีโปรเจกต์ร่วมกับ Bloomboom นะคะ แต่ว่าโยเนี่ยรู้จัก Bloomboom มาตั้งนานแล้ว มีโอกาสซื้อ Bloomboom มาใช้เนี่ยก่อนที่จะได้ร่วมทำงานกับเขานะคะ เพราะว่าเพื่อนๆในวงการค่ะใช้กันเยอะมากๆ บอกว่าโยค่อนข้างให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลตัวเองมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายสม่ำเสมอหรือว่ารวมไปถึงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่โยชอบของ Bloomboom เลยนะคะ ก็คือกาวค่ะ เป็นกาวเกรดเพื่อผิวคนได้มาตรฐานแล้วก็มันเหนียวแน่นมากๆ คือทำให้โยเวลาที่โยใช้แปะ เวลาโยจะลุกเดินนั่งหรือทำให้โยมั่นใจ สุดท้ายนะคะ อยากขอบคุณทุกการติดตาม หวังว่าทุกคนจะได้ประสบการณ์ดีๆ จาก Bloomboom แบบที่โยได้รับประสบการณ์ดีๆจาก Bloomboom เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโยพูดไปมันก็เท่าทุกคนซื้อไปลองด้วยตัวเองค่ะยังไงก็ฝากนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนึงค่ะ